สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่ก็จะมารีวิวลูกสาวนะคะว่าหลังเลิกเรียนแล้วน้องน้ำใจต้องทำอะไรบ้าง เลิกเรียนมาปุ๊บนะคะ สิ่งแรกก็คือต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทานขนมของว่างกินข้าวเย็นอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าไม่อยากกินก็กินของให้มันรองท้องก่อนนะคะ แล้วก็ได้ดูทีวีพักผ่อนสมองนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลุยเปียโนกันต่อเพราะว่า เรามุ่งว่ามุ่งไว้ว่าจะให้น้องสอบเกรดให้ผ่านนะคะ เพราะว่าใบเกรดเนี่ยมันจะช่วยน้องได้เยอะ ถ้า ถ้าน้องสอบได้ถึงเกรดหกอ่ะก็สามารถเป็นครูสอนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนะคะมาดูกันค่ะ นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการ ฝึกอ่านโน้ตใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเลิกเรียนมาต้องซ้อมแล้วตอนเช้าตรู่ถ้าเลิกถ้าตื่นเช้าทันมากๆก็ต้องซ้อมวันละกี่เพลงคะลูก
วันละสองเพลงค่ะ
เหรอคะ คือมันก็เหมือนง่ายเนาะแม่ก็เคยลองลองกดลองอะไรดูแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนมันก็ต้องใช้สมาธิมือซ้ายมือขวาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วเราก็พยายามให้กำลังใจน้องนะคะว่าเออสู้ๆนะเดี๋ยวก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคุณแม่ก็ไม่ได้หวีผมเลยนะคะนะคะผมก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะทุกคนนี่ค่ะ แม่ขอปิดคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะทุกคนหน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรเลย